คุณตาลประวีณมัยบ่ายคล้อยนะฮะ
ค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ค่ะ
เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกติดตั้งแอปพลิเคชันกรมที่ดินรู้ตัวอีกทีคุณประวีณมัยโดนไปหนึ่งล้าน
หูแล้วภายในประมาณสักชั่วโมงเดียวเองนะคะ
ชั่วโมงเดียวฮะ
ไวมาก
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักกันดีนะครับนี่คือคุณตาลประวีณมัยบ่ายคล้อยครับผู้ประกาศข่าวชื่อดังครับได้เอาหลักฐานการแชทแล้วก็ประวัติการถูกโอนเงินมาแจ้งความที่สน.ภาษีเจริญหลังถูกเครือข่าย คอลเซ็นเตอร์ อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วก็ดูดเงินใน mobile banking เนี่ย
ค่ะ
ดูดไปทั้งหมดหนึ่งล้านบาท
อื้อฮือ
โดยประมาณนะฮะจากหลายบัญชี
ค่ะ
คุณตาลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังยุ่งทำงานอยู่มีโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินติดต่อเรื่องการเสียภาษีที่ดินประจำปีบอกคุณคุณต้องอัปเดตข้อมูลนะเพราะว่ารายชื่อตกหล่นแนะนำให้แอดไลน์เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่จากนั้นคนที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ก็โทรมาหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันกรมที่ดินในมือถือให้ยืนยันรหัส โอ ที พี กับสแกนหน้า สามสี่ ครั้งนี่คือแชทไลน์ที่โดนหลอกนะฮะเชื่อไหมทำอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเอ๊ะทำไมมันหมุนติ้วหมุนติ้วทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จแล้วปลายสายเนี่ยเขาบอกอย่าเพิ่งวางนะครับอย่าเพิ่งวางสายอย่าเพิ่งออกจากแอปนะครับเดี๋ยวรอก่อนบังเอิญสามีทักเข้ามา
ค่ะ
ก็เลยสงสัยไม่ทำธุรกรรมต่อออกจากระบบเลยไม่รอแล้วไอ้ที่มันหมุนติ้วเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏพอไปเช็คดูฮะคุณผู้ชมตามหน้าจอฮะ
ค่ะ
คนร้ายเนี่ยเอาบัตรเครดิตที่ผูกกับแอปธนาคารไปขอกดเงินสดแล้วโอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณตาลแล้วโอนเงินออกไปที่บัญชีมิจฉาชีพ
ค่ะ
หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
เท่านั้นไม่พอฮะนี่บัญชีเงินเก็บอีกแบงค์หนึ่งถูกโอนไปอีกแสนห้า
ค่ะ
บัตรเครดิตถูกถอนเงินไปอีก สองแสน รวมแล้วสามบัญชีเนี่ยหนึ่งล้าน
โอ้โห แล้วพี่ตาลบอกว่ายอมรับเลยที่ตัวเองหลงเชื่อเนี่ยเพราะว่ามิจฉาชีพแบบมีข้อมูลที่ตรงกันกับผู้ที่จะเสียภาษี ก็คือเขาบอกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโฉนดเกี่ยวกับที่ดินของพี่ตาลเนี่ยบอกตรงหมดเลย
เป๊ะ
และความที่เป็นช่วงที่ต้องเสียภาษีพอดีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วไอ้ไลน์ที่ใช้ติดต่อรวมไปถึงแอปพลิเคชันที่เขาหลอกให้เราติดตั้งอะค่ะ
นี่ ครับ
มันเป็นโลโก้เดียวกันกับกรมที่ดินจริง
อืม
แล้วตอนที่สามีทักท้วงพี่ตาลเนี่ยนะคะ พี่ตาลก็ถามปลายสายที่ตอนนั้นยังคุยกันอยู่บอกเฮ้ย
ฮะ เออเออ
คุณตัวจริงหรือเปล่า
เออ
เขาบอกเขาตัวจริง พี่ตาลเลยบอกงั้นขอทราบชื่อ เขาก็บอกชื่อนามสกุลมา พี่ตาลก็รอบคอบแล้วนะ ก็เอาชื่อนามสกุลเนี่ยไปคีย์ไปตรวจไปเช็คนะตอนนั้นเลย
ฮะ ไปเช็คเหรอ
มีชื่อนามสกุลจริงๆว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน
อ๋อ
คือมิจฉาชีพทำแบบครบวงจรทุกอย่าง และบอกรายละเอียดหน้าจอบอกอะไรระหว่างการดาวน์โหลดการทำธุรกรรมเนี่ยตรงหมด
ครับ
และด้วยความที่เจ้าตัวคือพี่ตาลเขาบอกเขาก็ทำงานไปด้วยด้วยตอนนั้น
ใช่ใช่
เขาก็ไม่ทันสังเกตสุดท้ายเลยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นฟังเสียงเลยค่ะ
อืม
แอปกรมที่ดินเนี่ยแรกจริงๆเนี่ยเราบอกว่าใช้คอมพิวเตอร์ได้ไหมเพราะว่าเราอยู่หน้าคอมอยู่แล้วเขาบอกว่าจริงๆใช้ Android หรือว่า iOS ดีกว่าตอนนั้นเนี่ย มือถือเราก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันติดตั้งแอปของเขาอยู่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีแบบใบแจ้งให้เสียภาษีแต่เสียออนไลน์ได้เนาะเอ่อถ้าเกิดเรามีแบบที่ดินหรือว่ามีแบบว่าที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็กำลังแบบไล่ๆเสียไปอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเออเราไม่ได้แบบเอ๊ะตั้งแต่แรกช่วงนี้มันเป็น
โอ้โฮ
อ่ะอันดับแรกก่อนนะให้กำลังใจพี่ตาลประวีณมัยมากๆและขอบคุณที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะคะคนโดนกันเยอะนะ
ครับอืม ใช่ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ตาลตั้งข้อสังเกตคือพอจะไปแจ้งธนาคารให้อายัดบัญชี
เออ ๆ
ธนาคารบอกต้องแจ้งความก่อน
โอ้ ยิ่งช้าเลยทีนี้เออ
ยิ่งช้ากว่าจะอายัดได้สามธนาคารใช้เวลานานไปอีกนะคะทำให้ล่าสุดคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้จริงๆไม่ต้องไปแจ้งความนะ
อืม อืม
ถ้ามีผู้ร้องเรียนมาไปแจ้งให้กับธนาคารอายัดบัญชีเนี่ยธนาคารต้องรีบทำให้เลยโดยไม่ต้องรอให้เหยื่อไปแจ้งความก่อนเพื่อจะได้ดึงเงินที่ถูกดูดไปกลับมาให้มากที่สุดนะคะ
ครับ อืม ใช่ไหมครับ คือต้องสกัดกั้นก่อนน่ะ
แล้วฝ่ายนิดนะข้อมูลจากกรมที่ดินนะรั่วได้ยังไง
เออ นั่นดิครับเนี่ยตอนนี้มีหลายฝ่ายเริ่มออกมาเตือนแล้วนะว่ามันมีหน่วยงานของรัฐอยู่ประมาณสัก
อืม ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ด หน่วยงานที่มักจะถูกแอบอ้าง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.